สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่อง ขาแรงแซงทีละสามนะครับ จานชู นอน นอนพักเที่ยง กินยาแล้วก็ง่วงนอนครับ ไม่กินก็ไม่ได้ปวด <coughs> เดินไปดูช็อตเด็ดครับ โว้ ลื่น ลื่น ออกไม่ได้ ได้ยินเสียงวูดวูดเลยเดินมาดูครับ <laughs> ไม่รู้เขามาเอาอะไรนะครับ โอ้ยอมแพ้แล้ว เดี๋ยวรอดู เขาจะทำไงครับ ตอนนี้เห็นคน ลงมาถ่ายอยู่ตรงนี้แหละ ร้อน อืม เอาถุงปูนใส่แล้วครับ ให้ผมเข็นให้ไหม เอาแต่สองร้อยครับ <laughs> ไม่มีที่ตากเสื้อผ้าตากไว้ตรงนั้นเลย แกว่งไปแกว่งมา โอ้ ครุ กระเด็นไกลยังอะ เดินไปเก็บครุก่อน เอาแล้วครับ โอ้ <laughs> ออกไม่ได้ โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ โอ้ จะไหวหรือไม่ไหวครับ <laughs> ใส่หัวแล้วคนขับนี่อะไรวะ โอ้ย เจ๋ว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  เออ โอ้ โอ้ อีซูสามร้อยหกครับ นี่ เฮ้ย ยังไงวะยังไงวะ หาของไปรองอยู่แล้วครับ ฮะ <laughs> ใส่เกียร์สูงๆอ่ะป๋า ใส่เกียร์สูงๆอ่ะ ลื่นคือเก้าใส่ไม้นะเกียร์สูงๆมันจะขึ้นแล้วนะเมื่อกี้นะ เกียร์มันต่ำ อืม ล้อมันหมุนช้าเกินนะ <laughs>
ยางเป็นดอกสร้อย วิ่งหลัง
ดูว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ ล้อหมุนแต่ฝั่งหนึ่งครับหมุนแต่ฝั่งนี้ครับฝั่งนู้นไม่หมุน เนี่ย กันชนรถผม สูงกว่านี้นิดนึง สูงกว่าสเกิร์ตนิดนึงครับ เลยไม่ใส่
ดึงเขาหน่อยเด้กว่าก็
ฮะ
ดำมาดึงเขาหน่อย มันลื่น
อืม มันลื่นนี่
มันไม่ใช่ดอกบ้างนะมันดอกสร้อยอะยาง
อืม ใส่เกียร์สูงๆเกียร์สามเกียร์สี่
วิ่งหลังถนนได้อย่างเดียว
นี่
ดิ้นแล้วเท้าขาดอีก เจอดินแบบนี้ตายทุกราย
อืมอืมอืม
ไต่ดินล็อกสองเท้าก็ไปไม่รอด
อืม
เช้าดึงมาแต่นู้นแล้วนู่นน่ะ
มันลื่น
หางแปดอ่ะ
เท้าเนี่ย
เนี่ยจะไหวแล้วจะไหวแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ
ต้องเหยียบจนควันขโมงเลยแล้วถึงจะขึ้นอ่ะ
<laughs>
ม้วนนะผมเหยียบ ผมอะไรไม่แล้ว เอาไปรถหนักก็ต้องเบาว่าต้องเบาแค่นั้นแหละ
โอ้
เป็นยางไอ้ดอกสร้อยด้วยไม่ไหวหมด มันเจอดินมัน
งาน
แล้วมันดึงให้
เดี๋ยวไม่โคดึงดึง เดี๋ยวไม่โคดึง
โอ้ลงมา
<laughs> ยอมยอม อืม <laughs>
วันนี้ไม่ติดหมดถ้าผมมาจะติดตรงนี้เลยแต่ก่อนเขาเลย
เออ
รถเบามันมันไม่ดีแหละครับกับดิน
ติดหมด ไอ้
อันรถหนักมันโหดรถเบา
รถเบาอะ
เบิดติดแล้วรถแห้งก็เบิดติด
ใช่
ครับ
แต่รถเบานะปอ
เออ มันบ่ไปเลย
แต่เมื่อกี้หางสิบแปดจะได้ดึงมาจากนู่นนี่ดึงมาเขานี่
มันมันคันเร่งไฟฟ้าด้วยบ่ ถ้าเราใส่เกียร์เกียร์สามเนี่ยมันมันมันได้ไหม
ไปต่อ
เนี่ยมันก็เหมือนกับจะดับใช่ไหม
แรงกระชากอันนี้นี่
อืม
ไม่ว่าจะเอารถเดียวมาลาก
เดี๋ยวลากเดินหน้าไปก่อนเหรอ
ลากหน้าไปก่อน
ไม่ มันต้องถอยใหม่ มันติดมันก็ติดอยู่แค่นี้แหละนี่ไอ้ไอ้ ดูเหมือนจะไม่ติดเนี่ยมันติดแค่นี้นี่
นั่นนั่นนั่นไปติดล้อหน้านั่นน่ะล้อหน้าฝั่งนู่นน่ะมันจม
แค่นี้นะครับรถรถใหญ่ ตรงนั้นน่ะ มันจะไปอยู่แต่มันคาคานมัน
มันขึ้นไม่ไหว
แค่นี้เดียวนี่
โอ้ รถเฮียบครับ นาน
ครับครับครับคุณไม่ไหว
ก็ ฟาดกาวครับ
อ่ามันกลับถ้าถ้ารถใหญ่มันกลับพับแล้วมันบ่มาเลยเด้
นี่ ต้องเจอฟาดเก้าครับ ต้องไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ถึงจะถ่ายได้ไกล โอ้ มาดูครับฟาดเก้าลาก ฟาดเก้าลื่นแล้วครับ <laughs> ว้าฮึบว้า ว้า โอ้เรียบร้อยครับ โอ้ฟาดเก้ายัง ลากต่อครับ โอ้ สุดยอด หาที่กลับรถยาก ไปแล้ว ติดสเกิร์ตมั้ง เลี้ยวไปแล้วครับ ไปลานกว้างเลยครับ เข้าไปในนั้นก็ ดินแห้งหมดแล้วครับ กลับได้อยู่ วนไปเลย ยังกลัวๆอยู่ครับ โอ้ยังไงเนาะยังไงเนาะ ทางนู้นดินมันแห้งหมดแล้วเด้โอ้โอ้โอ้ฟาดเก้าครับ โอ้ โอ้แรงจัดนะ โอ้ แรงแต่เครื่อง ล้อไม่ค่อยหมุน โอ้ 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 นี่ นี่ โอ้ ถ้าเป็นแบบนี้ผมสู้ฟาดเก้าไม่ไหวหรอกครับ นี่ ก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ